สวัสดีครับ ผมธารัชรับดูลายมือผ่ารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศีมีน ในเดือนมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ ได้ไพ่ Emperor Emperor เป็นไพ่ของคนที่กำโลกไว้ทั้งใบ เขาเรียกว่าซุส ซุสเป็นเทพเจ้าสูงสุดของชาวกรีกหรือเทพเจ้าสายฟ้า เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้จึงหมายถึง อ่ะ เราพูดตรงๆนะ เอ่อ คนที่เป็นพวกแบบ บ้า บ้าอำนาจ พวกคนที่แบบ อันนี้อาจจะไม่ใช่ราศีมีนนะ แต่จะบอกว่า คนที่บ้าอำนาจ คนที่แบบ อยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอ่ะ อันนี้อาจจะแบบเริ่มตรง เขาเรียกว่าเริ่มเริ่มเริ่มเข้ามาหน่อยนะ สำหรับอีคอนเซ็ปต์ของไพ่ คือคนที่บ้าอำนาจ คนที่แบบอยากกำทุกอย่างไว้ในกำมือ มันหมายถึงคนบางคน คนที่เป็นบุคลิกแบบนี้ก็ได้ หรือบางทีก็อาจจะหมายถึงคนที่แบบว่า เอ่อ มีอำนาจมากๆ ผู้ใหญ่ หรือจะเป็นคนที่แบบว่า เอ่อ มีศักยภาพสูงๆ หรือข้าราชการระดับสูง คนที่เป็นระดับ กษัตริย์จักรพรรดิ หรือนักการเมืองนายกรัฐมนตรีก็ต้องเป็นไพ่แบบนี้ ถ้าแต่จะบอกว่าคนแบบนี้ไม่ใช่ใหญ่ธรรมดา ต้องมีตำแหน่ง ต้องมีอะไรที่แบบ บงการ โลก หรือบงการประเทศ อันนี้พูดแค่นี้ดีกว่านะ <laughs> จริงบอกว่าเขาบงการคุณได้อะ ถ้าเกิดคุณจับหมายถึงถามบุคคลที่แบบ ถามบุคคลอื่นน่ะ แล้ว แล้วเราได้ไพ่ใบเนี้ยว่าเขามีอิทธิพลยังไง เขาเป็นยังไง คือเขามีไม่ธรรมดา คนประเทศพวกนี้ที่ไปได้ Emperor เนี่ย ภายนอกเขาจะดูแบบซื่อๆ ภายนอกเขาจะดูแบบเหมือนกับเป็นคนไร้พิษภัย แต่จริงๆข้างในเนี่ยซ่อนคม เขาเรียกว่าซ่อนเกราะเอาไว้ก็คือไม่ใช่คนเคี้ยวง่ายๆ ไม่ใช่คนที่แบบว่าหมูหมู แบบว่าเออ ถ้าสมมติว่าเป็นผู้หญิงจะไปหลอกผู้ชายคนนี้ ว่าเออ เฮียคะ เฮียขา แบบว่าเออ เดี๋ยวฉันปฏิบัติคุณนะ หรืออะไรอย่างนี้ จริงๆเขาก็เชื่อคุณไปอย่างนั้นแหละ เหมือนกับให้กล่อมง่ายๆ แล้วก็เหมือนว่า เออ ฉันจะเอาตังค์คุณนะ อะไรอย่างนี้ แต่จริงๆภายในซ่อนเกราะไว้ครับ ไม่ว่าแบบเคี้ยวง่ายๆ บางทีเขาอาจจะเคี้ยวไอ้ผู้หญิงคนที่แบบมากล่อมเขาเองเลยก็ได้ คือเสร็จครับ ผู้หญิงเสร็จนะ ไม่ใช่ว่าผู้ชายคนนี้เสร็จ สุดท้ายจะเอาสมบัติจากผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ง่ายๆครับ บางทีผู้หญิงอ่ะเป็นฝ่ายเสร็จเองนะครับผม ก็คือโดนฟรีนะนะ ผมใช้คำนี้นะ เออ อย่า อย่า อย่าเข้าใจผมผิดนะ แต่ว่าไพ่ใบนี้คือ ถ้าเปรียบเทียบต้องดูก่อนว่ามันหมายถึงอะไร อยู่ในตำแหน่งอะไรเรือนไหน ไพ่นี้คือตัวตน ไม่ใช่สิ ไพ่ใบนี้เราพูดถึงพื้นดวงของราศีมีน แล้วก็พูดถึง ดวงจรของราศีมีนในช่วงนี้ว่าเป็นอย่างไร ดวงจรนะครับผม ดวงจรก็คือดวง ดวงปัจจุบัน หรือดวงที่แบบมันหมายถึงว่าดวง ดวง ดวงนะคร่าวๆอ่ะ อืม อดีต อดีต ปัจจุบัน อนาคตเราจะทำนายในสามใบต่อไปนะครับผม ต้องพูดถึงพื้นดวงก่อน ไพ่ใบนี้ พื้นดวง ราศีมีนเนี่ยผมจะบอกว่า จริงๆเนี่ย มักจะมีผู้ชายแบบนี้เข้ามาใน ตัวตนของราศีมีนเสมอ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ผู้ชายมักจะ เขาเรียกว่า มีดวงที่ เขาเรียกว่ามีดวงแบบ มันไม่ใช่ว่าดวงได้เป็นแบบนี้นะ แต่เขาเรียกว่านิสัยจริงๆของราศีมีนเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ ภายนอก ดูอ่อน ดูแบบอ่อนโยน ดูแบบน่าเข้าหา น่ารัก ดูแบบว่ามีความแบบคิกุอาโนเนะ เข้าใจไหมครับว่าคิกุอาโนเนะ แบบคล้ายๆเหมือนกับว่าแบบแบบดูอ่อนโยน อันนี้ผู้หญิงทั้งผู้ชายก็แบบนี้นะ ดูเหมือนแบบว่าเออออบอ้อมอารีดูมี ดูมีแบบแบบ ความความอ่อนโยนน่ะ แต่จริงๆเป็นเกราะอยู่ข้างใน ไม่ใช่ว่าจะเคี้ยวง่ายๆ นั่นเอง เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าถ้าราศีมีนรวยเมื่อไหร่คุณโอ้มีอำนาจเมื่อไหร่นี่แบบ เจ๋งอะใช้คำนี้เจ๋งไม่รู้เป็นคำพูดแบบแบบ เก่าเกินไปหรือเปล่า แบบคล้ายๆเหมือนกับว่า เขาจะกุมอำนาจไปทั้งหมด แบบ ถ้าผู้ชายสมมติคุณเป็นผู้หญิงราศีมีนแต่ผู้ชายให้อำนาจคุณเต็มที่ ยังไงนะสุดยอดแน่นอนคุณจะเป็นแบบเหมือนกับซูสีไทเฮาคุณจะเป็นแบบบูเชคเทียนเลยแหละ นั่นจึงบอกว่าราศีมีนเนี่ยจริงๆเนี่ย อ่อนนอกแข็งในแล้วอย่างนี้ก็แล้วกัน และผู้หญิงราศีมีนผมจะบอกว่า ไม่ธรรมดาอันนี้เราจะตัดผู้ชายไปก่อนเพราะว่าราศีมีนเป็นดาวพระจันทร์ ดาวพระจันทร์เป็นดาวครองเรือน เพราะว่า ราศีมีนเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนที่อ่อนนอกแข็งใน ก็จริงแต่ คำว่าอ่อนนอกแข็งในก็คือเขาเป็นคน ที่ จริงๆเขี้ยวอ่ะใช้คำนี้เขี้ยวไม่ใช่เป็นคนอ่อนๆอ่อนแอนะ ก็คือเป็นคนที่แบบมีความเก๋าเกมพอสมควรเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าราศีมีนส่วนใหญ่แล้วถ้าผู้หญิงเนี่ย ทำอาชีพ พวกใช้เซนส์พวกที่แบบ เป็นคนใช้ความรู้สึก เป็นคนที่เป็นโค้ชเป็นครูเป็นนางพยาบาล นางพยาบาลในที่นี้คุณลองดูนะอันนี้ผมไม่ได้ดูถูกนะนางพยาบาลส่วนใหญ่ได้ใครเป็นแฟนบางทีก็ได้เศรษฐีบางทีก็ได้หมอบางทีก็ได้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่วนใหญ่ได้คนรวยหมดเลยแต่บางคนจะดูถูกบอกว่าเอามึงเกาะผู้ชายกินนี่หว่ามึงอะไรยังไงอันนี้ใช้คำไม่สุภาพหน่อยนึงนะแต่บางที ก็ได้อะใช้ทำไม ก็รวยอะอ่าก็แบบยังไงอะก็ก็ก็มีปัญญาก็เออ ก็จึงบอกว่าส่วนใหญ่แล้วราศีมีนจะได้ผู้ชายที่มีอำนาจมี power รวยทั้งนั้นหรือบางคนถ้าไม่ได้ผู้ชายที่มีอำนาจมี power รวย ก็หาเงินเองได้ก็เลี้ยงตัวเองได้หรือบางทีก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ประสบความสำเร็จในชีวิตหรือบางคนเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแต่ก็มีเสน่ห์อยู่ดี พอเข้าใจไหมว่ามีเสน่ห์ในที่นี้คือก็ ยังไงมันก็มีผู้ชายมาหลงรักอะสำหรับผู้หญิงราศีมีน มีดวงผู้ชายอุปถัมภ์ ถึงแม้ว่าจะอุปถัมภ์แบบเหมือนกับเป็นดวงหลวงดวงดวงน้อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับเนี่ยสมมุติว่าเป็นแบบนี้นะ แต่ยังไง ชีวิตก็ไม่ลำบากไงชีวิตก็โอเคดีอะ แต่ว่ามันอาจจะดูเหมือนว่ามันเหมือนกับเป็นธาตุแบบ มันน้อยๆหลวงๆอะไรพวกเนี้ยใช้คำเนี้ย ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่นะแต่มันก็ยังโอเคอยู่ดีเพราะว่าถ้าบางคนได้เป็นหลวง ทำไมผมใช้คำนี้เพราะส่วนใหญ่เป็นจะเป็นแบบนี้ ถ้าบางคนได้เป็นหลวง จะดีต่อดวงมากๆเพราะว่า มันได้เป็นใหญ่ไงมันก็จะได้เป็นใหญ่แต่สุดท้ายต่อให้คุณจะเข้าไปในบ้านเขาแล้ว เป็นแบบเนี้ยเป็นเป็นเป็นอย่างที่ผมพูดเนี่ย มันจะได้เป็นใหญ่อยู่ดี ในที่สุดวันใดวันหนึ่งนะครับผม แต่ไม่ใช่ว่าจะได้เป็นใหญ่ทุกคนถ้าคุณมีกึ๋นถ้าคุณแบบเป็นคนโฉงชางอลางชาง มันจะไม่ได้เป็นแบบนี้จึงบอกว่าคุณต้องอ่อนนอกแข็งใน เนี่ยแหละจึงบอกว่าราศีมีนก็จะประสบความสำเร็จในที่สุดถ้าคุณยังมีอีโก้ถ้าคุณยังบ้าอำนาจไม่ได้เป็นแบบนี้ครับ และถ้าเปรียบเสมือนผู้ชายผู้ชายก็ต้องแบบนี้เหมือนกันอ่ะจบนะ ผู้ชายคุณก็ต้องเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นจะบอกว่าราศีมีนจริงๆแล้ว ถ้าคุณตามใจอารมณ์ตัวเอง ไม่รอด บอกแบบนี้อันนี้บอกตรงๆนะมีอะไรผมก็พูดตรงๆนะรับได้รับไม่ได้แล้วแต่นะจึงบอกว่าราศีมีนเป็นราศีที่ ค่อนข้างที่จะ เอาอกเอาใจคนเก่ง เหมือนกับเป็นแม่ของลูกที่ดี แม้แต่แม่ของสามีด้วยนะหมายถึงว่าเป็นแม่ที่แบบเหมือนกับสามีจะมา สมมติว่าสามีขาดความรักก็แล้วกันแม่ไม่ค่อยรักแม่อะไรอย่างนี้ เขาจะต้องการภรรยาที่เหมือนกับเป็นแม่ ที่โอบอ้อมอารีต่อตัวผู้ชายที่ต้องการราศีมีนมาดูแล ถ้าจะบอกว่าถ้าราศีมีนเข้าใจผู้ชาย ที่ขาดความรักจากแม่ แล้วคุณให้ความรักเอ็นดูดูแล ยังไงคุณจะเป็นแบบนี้ครับ ยังไงผู้ชายจะให้ใจคุณทั้ง ผู้ชายก็อาจจะเป็นแบบนี้ได้เหมือนกันนะ แต่คุณก็จะเป็นแบบนี้เหมือนผู้ชายได้เหมือนกัน ก็คือถ้าผู้ชายสมมุติว่าผู้ชายไม่อยู่แล้วคุณก็จะเป็นแบบนี้ได้เหมือนกัน มันมีแบบนี้นะ อันนี้พูดทางเลยนะ แต่ว่า ถ้าเราทำนายถึงดวงจรผมจบดวงนี้ไว้แค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวจะโดนเล่น อ่า จริงๆบอกว่าถ้า เราทำนายถึงดวงจรมันเป็นยังไง ดวงจรสำหรับราศีมีน ไพ่นี้คือ จะได้ผู้ชายแบบนี้แหละ มีสิทธิ์พบผู้ชายแบบนี้ เข้ามาในชีวิต ผู้ชายที่เป็นจักรพรรดิ ผู้ชายที่ครอบครอง โลกไว้ทั้งใบ นี่ผมเปรียบเปยนะ อย่าหาว่าผมเล่นมึงสูง มันหมายถึง เขาคนเนี้ย มี power สูงมาก ไม่ใช่รวยธรรมดา แต่มีอายุนะ บางคนเป็นถึง <laughs> อ่า ผมก็พูดสคริปต์ไม่ไม่ ลิซ่าก็เกิดราศีมีนนะ อืม จริงๆเนี่ยจะบอกว่าผู้ชายคนเนี้ยเขาสวมเสื้อสีแดงอย่างที่บอกว่าอ่อนนอกแข็งใน จะบอกว่า ไม่ว่าคุณจะมีเรื่องความรักเป็นใหญ่ หรือว่าจะเป็นเรื่องการเงินเรื่องอะไรแล้วแต่ หรือว่าจะต้องการเงินไปทำอะไรก็แล้วแต่เติมสวยแต่งหน้า มันจะมีผู้ชายแบบนี้คอยอุปถัมภ์คุณเอง หรือบางทีอันนี้แล้วแต่นะว่าถ้าคุณอยากเป็นใหญ่แบบนี้ คุณก็ต้องทำตัวให้ได้แบบเนี้ย สำหรับผู้หญิงราศีมีน อันนี้จะไม่พูดถึงผู้ชายเท่าไหร่นะ เพราะว่าราศีมีนเป็นธาตุผู้หญิง แต่ถ้าเป็นผู้ชายเป็นไง คุณ คุณอยากเป็นแบบนี้ไหมล่ะ หรือว่าคุณต้องการเป็นเบี้ยล่างของผู้หญิงแบบนี้ตลอด อืม แต่ยังไงนะ ผู้ชายราศีมีนมีผู้หญิงประทับอยู่แล้ว มันจะมีดวงนายประทับ มันจะเป็นใหญ่ยากอะสำหรับผู้ชายราศีมีน เพราะคุณเป็นดาวธาตุน้ำเป็นดาวผู้หญิง เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเหนือกว่าผู้หญิงได้ มันยาก ใช้คำนี้มันยาก ยกเว้นว่าคุณจะเปลี่ยนปฏิวัติเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเลย ผมพูดแค่นี้พอ แต่ว่า ถ้าเป็นดวงของดวงจร มันจะเป็นแบบนี้มีผู้ชายนี้เข้ามาในชีวิต ไพ่แบบนี้ไม่ได้แปลว่าผู้ชายอย่างเดียว มันแปลได้ถึงผู้หญิงได้อีกว่าผู้ชายจะเจอกับผู้หญิงที่เป็นลักษณะแบบนี้เข้ามาในชีวิต หรือบางทีอาจจะเป็นผู้ใหญ่ ก็ได้ มันแปลได้หลายแบบนะ คือผู้ใหญ่แบบนี้เข้ามาในชีวิต เช่นผู้ใหญ่ที่จะคอยสนับสนุนให้คุณเนี่ยเจอกับผู้หญิง ไม่ใช่เจอสิ เขาเรียกว่าให้เปิดไฟเขียวอ่ะ แสดงว่าผู้ชายอาจจะเป็นพ่อตาคุณก็ได้ ให้สนับสนุนแล้วว่าให้คุณเนี่ย คบกับลูกสาวเขาได้ เออ ก็เป็นแบบนี้ได้เหมือนกัน แต่มันหมายถึงว่าผู้ชายคนนี้จะควบเขาเรียกว่าควบคุมดูเขาเรียกว่าควบคุมคุณมากนะ ไม่ใช่ให้คุณแบบว่าทำอะไรก็ได้หรือบ้าๆบอๆตามใจชอบแสดงว่าผู้ชายราศีมีนเนี่ย กับผู้หญิงราศีมีนเนี่ยใครได้เปรียบกว่ากัน ผู้หญิงราศีมีนได้เปรียบกว่า เพราะว่าดาวมันเกื้อหนุนผู้หญิงมากกว่า แต่ผู้ชายชีช้ำกว่าครับผมพูดตรงๆ ไม่ใช่ผู้ชายจะสบายกว่านะ ผู้หญิงจะสบายกว่าสำหรับผู้หญิงราศีมีน ก็ดูอย่างลิซ่าผู้หญิงราศีมีนสิ ประสบความสำเร็จอย่างสูงสุด แต่ผู้ชายราศีมีนคุณไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่หรอก ส่วนใหญ่แล้วเป็นคนงอๆมากกว่า หรือพวกหลักลอย เราจะเห็นแบบนี้ซะเยอะนะ ยกเว้นว่าบางคนจะมีดวงอย่างอื่น อันนี้ต้องดูดวงส่วนตัวประกอบ อันนี้แล้วแต่นะ แต่ว่าเรามาดูไพ่ใบนี้ ที่ผ่านมาเนี่ย ดวงไม่ค่อยดี ที่ผ่านมาเนี่ยได้ไพ่สี่เหรียญ ที่ผ่านมาก่อนที่ถึงเดือนกุมภาพันธ์มีนาเมษานะ สี่เหรียญมันเหยียบสองเหรียญเอาไว้ แล้วก็ กอดเหรียญเหรียญหนึ่งเอาไว้ แล้วคิดถึงแต่เรื่องเงินตลอดเวลา มัน อะเราเปรียบเทียบอย่างนี้นะ บางคนคิดถึงแต่เรื่องเงินตลอดเวลา อะไรก็เงิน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  คิดถึงเรื่องการหาเงิน คิดถึงเรื่องของว่าการจำกัดจำเขี่ย มันเป็นแบบนี้ส่วนมากนะราศีมีนที่ผ่านมา แล้วเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าบางทีเนี่ย คุณต้องเซฟเงินไว้มาก บางคนอาจจะใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายก็ได้ แต่ว่าผมจะบอกว่าทั้งคนที่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายหรือคนที่ ประหยัดเงิน จึงบอกว่าควรเปลี่ยนการบริหารเงินสมัยให้พอดี เพราะไพ่นี้หมายถึงบางทีก็เซฟเงินไว้มากเลย บางทีก็ ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายเลย จึงบอกว่าทุกอย่างต้องพอดี ต้องบริหารเงินให้โอเคบ้างนะครับผม แต่ Lover Lover ที่บ่งบอกถึงความรักหรือเปล่า มันบอกบ่งบอกถึงการเลือก ว่าเลือกหนทางที่ถูกต้อง บางคนมีทางเลือกสองทางว่าเลือกงานตรงนี้กับงานตรงนี้ แต่เลือกไม่ถูกสักที แต่มันมีมาให้เลือกอ่ะ หรือบางทีเลือกระหว่างว่าเอาคนนี้ไหมเอาคนนี้ไหม ก็เลือกไม่ถูก บางคนมาให้ตัดสินใจว่าจะเอาฉันหรือเปล่า ว่าจะแต่งกับผมไหม เนี่ยแหละ เลือกไม่ถูก ยังเลือกงานกับเลือกคนรัก ไม่รู้จะเลือกใคร สุดท้ายจะปิ๋วหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้พูดตรงๆนะ ไม่รู้จะเลือกคนรักหรือว่าจะเลือกงาน เลือกงาน หรือว่าตรงนี้ตรงนั้น ไพ่ Lover บางคนบอกว่าเป็นไพ่คู่แท้ แต่จริงๆแล้วมันไพ่ทางเลือก เพราะว่าจะทำนายไม่เหมือนใครนะ แต่ว่าผมก็พูดตรงๆนะ เพราะว่าคอนเซ็ปต์ของไพ่ยิปซีคือไพ่ทางเลือก แต่บางทีจะบอกว่าไพ่แบบนี้บางคนทำนายร้ายนะ อันนี้ผมขอพูดในแง่ของคนอื่นก่อน มันคือไพ่มือที่สาม ถ้าชักช้าอาจจะโดนมือที่สามนะครับผม แต่เรามาดูไพ่ใบต่อไป ไพ่ใบนี้ได้ไพ่สี่ดาบนะครับผม สี่ดาบจะบอกว่า จริงๆดวงราศีมีนเนี่ย พื้นดวงมันดีอยู่แล้ว แต่เป็นดวงที่ต้องอาศัยแอบอิงคนอื่น หรืออาศัยของเขาเรียกว่าต้องให้คนอื่นรัก พอเข้าใจนะ อย่างเช่นว่าต้องอาศัยแบบทำงานฉากหน้า แล้วก็ต้องอาศัยตัวเอง อาศัยตัวเองในการปราศัยให้คนอื่นแบบ อย่างลิซ่าใช้คำเนี้ย ก็ต้องให้คนอื่นเนี่ย แบบเหมือนเหมือนกับว่าทำงานอยู่ในที่แสงสว่างอะ ทำงานอยู่ที่แสงสว่างแล้วคนอื่นก็แบบ อ่า ให้กำลังใจอะไรยังไง คือต้องเป็นแสงสว่าง ถ้าทำไม่ค่อยดีทำชั่ว มันไม่ดีอะใช้คำนี้ จึงบอกว่าไพ่นี้คือสี่ดาบ สี่ดาบในที่นี้จะบอกว่า ให้พูดตรงๆ สี่ดาบเนี่ยมันคือไม่ค่อยดีนะ มันคือ มันอาจจะอยู่ในช่วงที่ อนาคต อนาคตสัก สามสี่ เดือนข้างหน้าเนี่ย มันอาจจะอยู่ในช่วงที่แบบ ต้องหยุดพัก มันไม่ค่อย work เท่าไหร่ แต่เขารู้ความ เขารู้อนาคตข้างหน้าอยู่แล้วแหละสำหรับตรงนี้เขาเลยต้องหาแผนรองรับไว้ ไม่ใช่ว่าไม่รู้อนาคตแล้วใช้ชีวิตแบบเสี่ยงๆ อ่ะสมมุติว่าราศีมีนนี้ไม่ได้หมายถึงใครนะ หมายถึงสมมุติว่าอาชีพดารานะ อาชีพดารารู้ว่ามันทำงานได้แค่ช่วงใดช่วงหนึ่งของชีวิต ไพ่ Lovers ออกมาแล้ว ว่าเขาต้องเลือกว่าจะเอาหรือไม่เอา ผมไม่พูดนะว่าอะไร แต่ว่าเขาต้องเลือกว่าจะเอาหรือไม่เอา สมมุติว่าคุณเป็นยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ก็รู้ว่ายูทูบเบอร์เนี่ยสายบางสายเนี่ย เช่นสายกินสายเที่ยวเนี่ย มันทำไม่ได้ตลอดเพราะว่าสุขภาพจะเสื่อม เนี่ยก็เลยบอกว่าต้องหาทางรองรับเอาไว้ เพราะว่ามันต้องมีจุดใดจุดหนึ่งที่ร่างกายไม่ไหวแล้วก็ต้องหยุดพัก โอเคนะครับผม มันได้ทั้งการงานได้ทั้งเรื่องทุกอย่าง ผมแค่เปรียบเทียบให้ฟังในบางบางเรื่องนะครับผม ถามว่าดวงดีไหมจริงๆต้อง save ตัวเองครับ ต้อง save ตัวเองไว้ไม่ใช่ว่าบ้าๆบอๆ อืม ถ้ายังไม่ไพ่ใบนี้ได้ทั้งการ save เรื่องการเงิน ได้ทั้งการ save เรื่องของการใช้เสียง การใช้ร่างกายให้พัง ถ้าใช้ร่างกายพังก็จบอะ ใช้เงินเยอะ เงินก็ไม่มี แต่จะบอกว่าทำไมไพ่ใบนี้ถึงเป็นประธาน เพราะไพ่ใบนี้คือประธานเลยนะ คนเนี้ยจะช่วยคุณได้ หรือคุณอาจจะเป็นคนนี้เอง แต่จะบอกว่าถ้าคนนี้เข้ามาในชีวิตเนี่ย รักษาเขาไว้สำหรับราศีมีน ไม่ใช่ไปต่อต้านเขานะ บางคนราศีมีนนี่แบบเอาแต่ใจไปต่อต้านผู้ใหญ่ บอกว่าผู้ใหญ่เนี่ยให้ไม่ไม่เมตตาฉันเลย อย่างงู้นอย่างนี้ ไม่ดี นี่ผมพูดสุภาพที่สุดแล้ว ถ้าถ้าถ้าจริงๆเอ่อคนใกล้ตัวหรืออะไรเงี้ยผมด่ายับเลยนะ เห็นอย่างนี้ผมไม่ใช่คนง่ายๆนะ ผมเป็นคน เรื่องมากพอสมควรนะ แล้วก็ดุด้วยนะ ดุดุยังไง คนคนคนใกล้ตัวรู้ดีนะ ปากก็แบบ เออ อ่ะจบไปแล้วใครต้องการดูลายมือพี่ซีติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีทาระสองหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผมไลน์ดีทาระสองหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผม หรือเป็น Line oa ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ใต้ข้อความด้านคลิปนะครับผมทิ้ง Line oa ไว้ใต้ข้อความด้านคลิป YouTube กับ ไลน์ทาระสองหกเป็นลิงก์ไอ้เป็นไลน์ ไลน์ ไอ ดี อันนี้พอเข้าใจนะครับว่าผมทิ้ง ไอ ดี ผมพูดทุกคลิปนะครับผม ไลน์ ไอ ดี คืออะไรก็พอเข้าใจนะครับ Line oa คืออะไรก็พอเข้าใจนะครับ เป็นลิงก์นะครับผม Line oa บางคนไม่รู้จริงๆนะครับ ก็ไม่ต้อง ไม่ต้องโทรมานะครับ ผมไม่รับโทรศัพท์นะ Line oa เป็นลิงก์ส่วนใหญ่เนี่ย มันจะมีสองช่องทางนะคือ Line oa กับ Line ไอ ดี Line เป็นลิงก์ก็ เป็นช่องทางธุรกิจ ตรงนี้จะรับได้ไม่จำกัด ส่วน Line ทาระสองหกมันจะรับได้จำกัด แต่ว่ายังรับได้อยู่ เป็นช่องทางหลัก ผมดูสดๆผ่านทางโทรไลน์ไม่พิมพ์ส่งไปไม่อัดเสียงส่งไป ผมดูสดๆผ่านทางโทรไลน์ก็ไม่เหมือนหมอดูคนอื่นทั่วไปแน่นอน เต็มที่ผ่านทางโทรไลน์มีอะไรก็ speakerphone สดๆผ่านทางโทรไลน์ผมมีประกาศการจบจากสมาคมโหรแห่งประเทศไทย ในพระราชินีอุปถัมภ์เป็นโค้ชเป็นหมอดูถูกต้องตามกฎหมาย มีการจบการมีใบประกาศการจบการโค้ช มาด้วยนะครับ ผมศาสตร์ด้าน เอ็น แอล พี แล้วก็มีการจบจากสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระราชินีอุปถัมภ์ด้านการ ดูลายมือพระศรีและ โหงวเฮ้ง ใครต้องการมาที่สำนักงานมาได้ลายมือพระศรีโหงวเฮ้งตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบเต็มที่ที่สำนักงานมาได้นะครับผมมาดูลายมือพระศรีโหงวเฮ้งตัวเลขแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบจับมือกันเป็นๆแบบดู กันเป็นๆเห็นตัวกันเป็นๆจับมือคุยกันดมไม้หอม ดูไม้ชมไม้พิพิธภัณฑ์ไม้แล้วก็มีคาเฟ่คาเฟ่นี่ก็มีกาแฟมีนมเย็นมี โกโก้มีเฉาก๊วยนมสดมีอะไรให้ชิมมีช็อปมีทั้งไม้ให้ช็อปมีทั้งพวกของอะไรต่างๆอะไรต่างๆให้ช็อปพวกของญี่ปุ่นพวกของกระจุกกระจิกพวกอะไรต่างๆที่เป็นผลิตภัณฑ์บางบางอย่างหลายอย่างก็มาช็อปมาชมมาดูหมอมา ดมไม้หอมมาอะไรต่างๆมาชิมชานะครับผมก็เป็นคาเฟ่แล้วก็เป็นสำนักงานของผมนะครับผม ก็ใครต้องการมาก็ขอรถช่อนขอที่อยู่มาได้นะครับผมลายมือพระสิงห์ของตัวเลขแบบ วี พี กับแบบธรรมดานะครับผมก็มีสองแบบ วี พี กับแบบธรรมดาใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีส่งไปเรื่อยๆฝากกดติดตามกด subscribe กดแชร์กดถูกใจวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ